กาแฟที่ลูกตาลเลือกก็ต้องเป็นกาแฟที่ไม่ธรรมดาแน่นอนนะคะ ลูกตาลเลือกดื่ม Dee Coffee ค่ะ ไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะ ไม่มีไขมันทรานส์
ผมโดโดยุพิชัยชาเลขานะครับ Dee Coffee นี่ครับ Dee Coffee นะครับ เป็นกาแฟที่มีส่วนผสมของสารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายถึง สามสิบห้า ชนิดนะครับ ได้กลิ่นถึงไพรต่างๆมากมายนะครับ แล้วก็สารต่างๆมากมาย เดี๋ยวขอลองชิมแป๊บนึงนะครับ รสชาติยอดเยี่ยมจริงๆครับ สุขภาพดีกาแฟดีต้อง Dee Coffee ครับ
กาแฟมันหอมมากเลย Dee Coffee เนี่ยของมนต์สิทธิ์คำสร้อยเนี่ยมีหน้าเนี่ยถึงแบบทุกคนเขาดื่มกันน่ะ เรื่องน้ำตาลไม่มีเลยครับไม่มีศูนย์น้ำตาลนี่แหละที่มนต์สิทธิ์คำสร้อยชอบมากเลย
สวัสดีครับผู้ชมครับ ในภาวะปัจจุบันนี้นะครับคนไทยหันมาดื่มกาแฟเพื่อสุขภาพกันมากยิ่งขึ้นนะครับและกลุ่มเป้าหมายที่มักจะดื่มกาแฟเพื่อสุขภาพก็จะเป็นกลุ่มวัยทำงานและกลุ่มวัยผู้สูงอายุครับแต่อย่าลืมนะครับผู้ชมครับเราเราท่านๆเมื่อเข้าสู่วัยต่างๆ เหล่านี้แล้วอาจจะมีปัญหาสุขภาพตามมามากมาย ไม่ว่าเรื่องของไขข้ออักเสบ ไขข้อเสื่อมรวมถึงภาวะความเสื่อมของร่างกายต่างๆอีกมากมายด้วยนะครับและเพื่อให้เข้าใจกับภาวะนี้ให้มากยิ่งขึ้น ในช่วงนี้เราจะมาพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพนะครับต้องขอต้อนรับครับพี่จ๋าสุวพีพรสิริเกียรติครับสวัสดีพี่จ๋าครับ
สวัสดีค่ะ
พี่จ๋าครับภาวะไขข้อเสื่อมตามร่างกายอันตรายแค่ไหนครับ
จริงๆ ความอันตรายมันอยู่ที่เราไม่รู้ตัวมากกว่า เพราะว่าความเสื่อมเนี่ยมันเป็นไปอย่างช้าๆ
ครับ
มันเริ่มจากตอนแรกที่เราไม่มีอาการอะไรเลย
อืม
จนกระทั่งมันเริ่มมีอาการปวดบวมแดงร้อนเราก็เริ่มมีอาการเหมือนกับร่างกายมันจะมาซ่อม
อืม อืม
ซ่อมเสร็จปุ๊บกระดูกเริ่มผิดรูปผิดร่าง
อ
เริ่มไม่อยากืเดิน
ม
น้ำหนักตัวก็เพิ่มขึ้น ก็ยิ่งผิดรูปผิดร่าง ไม่อยากเดินเข้าไปใหญ่ สุดท้ายกลายเป็นนอนติดเตียงไปเลย เพราะว่าไม่อยากทำอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม แล้วภาวะแบบนี้เกิดขึ้นได้กับคนทุกเพศทุกวัยจริงไหมฮะ
ใช่ค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าน้อยหรือเยอะเร็วหรือช้าแบบนี้ เพราะว่าบางคนน้ำหนักตัวเยอะก็ใช้ข้อเยอะกว่าเพราะรับน้ำหนักมากกว่า
อืม
บางคนใช้ชีวิตในการใส่รองเท้าส้นสูงออกกำลังกายอย่างหนักแบบนี้ค่ะ
อืม
นั่งทำงานนานๆยืนนานๆเดินนานๆ
อืม
พวกนี้ค่ะมีผลหมดเลย
อืม
มันก็จะยิ่งทำให้เสื่อมเร็วกว่าปกติ
โอเคหลายคนถ้าเป็นอาการหนักมากๆก็ต้องไปโรงพยาบาลหาคุณหมออันนี้ขั้นสุดของการรักษาคืออะไร
ค่ะ ขั้นสุดการรักษาก็คือการผ่าตัดแต่เริ่มแรกเขาจะให้ปรับพฤติกรรมลดน้ำหนักก่อน
ครับ
แล้วก็กินยาฉีดยา
อือฮึ
แล้วสุดท้ายถ้าไม่ไหวจริงๆ ก็คือผ่าตัดก็คือใช้ค่าใช้จ่ายเยอะมาก ก็คือน่าจะหลักแสนขึ้น
ซึ่งหลายคนก็ไปไม่ถึงจุดนั้น
ใช่ค่ะ
ก็ต้องทนอยู่กับการทรมานที่เกิดขึ้นกับภาวะไขข้อเสื่อมตามจุดต่างๆของร่างกายใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า Dee Coffee นั้นทำมาจากเมล็ดกาแฟอาราบิก้าแท้นะครับ เกรดพรีเมียม สั่งตรงมาจากประเทศสเปนเลยครับ หอมอร่อยดื่มง่ายไม่มีกลิ่นของสมุนไพรมารบกวน ทุกวันนี้นะครับ เวลาผมเจอเพื่อนฝูง ผมมักจะแนะนำสิ่งดีๆให้เขาเสมอ ด้วยการดื่มเครื่องดื่มสุขภาพดีๆ สุขภาพดี กาแฟดี ต้อง Dee Coffee
วันนี้ Dee Coffee นะครับมีโปรโมชั่นดีๆในการให้คุณผู้ชมได้ดื่มกาแฟอย่างกลมกล่อมและสุขภาพดีไปพร้อมกันนะครับเพราะว่า Dee Coffee หนึ่งกล่องบรรจุ สิบ ซอง หกร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้จัดให้ไปถึง สาม กล่องด้วยกัน สามสิบ ซองที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับให้คุณผู้ชมไปเลย แต่คุณผู้ชมที่โทรเข้ามาทันก่อนรายการจะจบนะครับเราแถมฟรีอีก สามสิบ ซอง หรือ สาม กล่องไปด้วยพร้อมกันรวมทั้งหมดนี้ หกสิบ ซองครับจากราคาเต็มปกติ สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ให้คุณผู้ชมเหลือจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น หกสิบ ซองนี้ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ สนใจโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ ยกหูโทรศัพท์และจับจองสิทธิ์นี้ด่วนนะครับที่ ศูนย์ สอง แปด ห้า สาม แปด เก้า แปด เก้า รีบยกหูโทรศัพท์ก่อนที่ของจะหมดกลางรายการนะครับ อย่าลืมนะครับว่าอาหารเสริมไม่มีผลต่อการรักษาโรคใดๆนะครับที่สำคัญรักษาสุขภาพไปด้วยพร้อมกันครับไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหารที่ครบห้าหมู่ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอรักษาสุขภาพจิตและพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะครับวันนี้ผมวีรชัยลารายการไปแล้วนะครับสวัสดีครับ